ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะฮะ ไม่ต้องแปลกนะครับไม่ต้องตลกนะครับดูแค่เพียงปีพศนะครับ เราให้ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ นะให้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตรายการนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบสาม สองร้อยแปดสิบสี่ สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบหก สองร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบ นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ นะจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ นะจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำสินค้าวันนี้กันก่อนนะครับ วันนี้เราก็มีสินค้านะครับ นะ มาแนะนำนะฮะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นั่นก็คือนะครับ น้ำปลาร้าแม่น้องดิวนะครับ นะ นะครับ น้ำปลาร้าเรานะครับมีใบอนุญาตนะครับจากอย.นะครับนะฮะ นะครับ และคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ออกตาฮาลาลให้นะครับนะฮะผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถูกหลักอนามัยนะครับ นะถูกหลักอนามัยสะอาดนะครับ นะฮะ นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เลยนะครับทุกท่านเลยนะครับ นะ ที่ได้อุดหนุนสินค้านะครับ ในด้านน้ำปลาร้าของเราเข้ามามากมายนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ น้ำปลาร้าของเรานะครับ ขนาดผลิตนะครับ นะ ขนาดที่ผลิตนะครับสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับต่อหนึ่งขวดนะครับ นะเราจำหน่ายขวดละนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ นะฮะถ้ายกโหลนะครับโหลละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ตกขวดละยี่สิบบาทเองนะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือจะสั่งซื้อนะครับ นะฮะเข้าไปรับประทานกันนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ นะฮะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าแปดศูนย์เจ็ด นะครับ เรายินดีนะครับ ส่งทั่วไทยเลยนะครับ นะฮะ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญนะครับ นะฮะ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นะเป็นที่ถกเถียงนะครับเป็นที่สงสัยกันมามากมายนะครับ ลักษณะเหรียญนั้นนะที่สงสัยกัน นะก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองขอบนะครับ นะ ที่มีเส้นวงวิ่งรอบวงเหรียญนะครับด้านในเห็นไหมครับตามลูกศรชี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะพบเจอกันอยู่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีสี่หนึ่ง สี่สามนะครับ นะ สี่ศูนย์นะครับ นะของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ สามแปดนะสามเก้าอ่ะก็พบเจอนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ นะ ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ยังไม่มีราคาเล่นหายังไม่เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่านะครับยังพบเจอนะครับกันอยู่มากมายนะครับ และยังหาง่ายนะครับ นะฮะ ถามว่าเก็บสะสมได้ไหมนะครับ เก็บได้นะครับเก็บได้นะครับอนาคตอาจจะมีราคานะครับ ครับมาดูช่วงรับซื้อวันนี้นะครับ นะฮะ ช่วงที่เรารับซื้อวันนี้นะ เรารับซื้อนะครับเหรียญทุกชนิดราคานะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะฮะอย่างที่บอกไว้นะครับไม่ต้องแปลกนะครับไม่ต้องตลกนะครับนะฮะดูแค่เพียงปีพศนะครับ เราให้ราคาสูงถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ นะด้านหน้าของเหรียญ นะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะก็จะมีเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ ห้าสตางค์นะครับ สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทห้าบาท นะครับแล้วก็สิบบาท นะครับ แล้วเหรียญสัญลักษณ์นะครับ นะและเหรียญสัญลักษณ์ปีมะเมียนะครับปีมะเมีย นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ นะครับ เก้าเหรียญนี้นะครับเก้าเหรียญนี้นะครับ นะที่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะฮะ นะครับมีราคาเราให้ราคาถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นะนี่คือด้านหลังนะครับ นะของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะฮะ ที่เรารับซื้อวันนี้นะครับนะฮะ นะครับ ที่บรรจุอยู่ในแผงนะครับที่บรรจุอยู่ในแผงนะครับ ครบจำนวนเก้าเหรียญนี้นะครับ นะ นะพร้อมแผงนะครับพร้อมแผงนะฮะ มีเชือกรัดนะครับมีอุปกรณ์ห่อหุ้มนะครับ นะฮะ ให้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นะฮะ หมายถึงนะครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นะของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับ นะ นะครับ นั่นก็คือเหรียญแผงหรือเหรียญชุดนะครับ ที่บรรจุอยู่เก้าเหรียญนะครับ นะฮะ ให้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดมีติดต่อมาได้เลยนะครับ นะฮะ ติดต่อมาทางไลน์ของเรานะครับเรายินดีรับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ นะครับ การ ของอุปกรณ์นะครับ จะมีเชือกรัดเห็นไหม ด้านหน้าของแผงจะเป็นสีชมพูนะครับ เปิดเข้าไปด้านในนะครับ นะจะมีเหรียญด้วยกันเก้าเหรียญนะครับ นะเก้าเหรียญนะครับ นะ นะ พี่น้องท่านใดนะครับมีหรือพบเจอนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ทางไลน์ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับให้ไว้ช่วงต้นคลิปและในคลิปนะครับ นะฮะเวลาติดต่อนะครับ ของการส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ให้ส่งมาในเวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุข นะครับพบเจอแต่สิ่งดีนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ